ครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับ บันทึกเรื่องราวบนถนนช่วงอำเภอปะคำนะครับผมตอนนี้ผมก็มุ่งหน้าไปอำเภอนางรองนะครับ นี่คือเขต ในเขตของอำเภอปะคำจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ บันทึกเรื่องราวไว้วันที่ 14 ธันวาคม 2563 นะครับ สายๆนะ 10 โมงกว่าแล้ว ก็มาดูบรรยากาศก่อนช่วงเทศกาลปีใหม่ที่จะถึงนะครับ เป็น เส้นทาง ที่ก็แคบพอสมควรนะครับท่านผู้ชม นี่ อำเภอปะคำ ซึ่งสามารถ ใช้ท่านที่จะใช้เส้นทางนี้นะครับ มาจากเขาช่องตะโกมาผ่านโนนดินแดงมาแล้วผ่านปะคำไปนางรอง สามารถไปขอนแก่นไปสุรินทร์ศรีสะเกษนะครับ ไปร้อยเอ็ดได้นะครับ เส้นนี้นะครับ เส้นนี้เลยครับ ส่วนใหญ่ที่ท่านผู้ชมต้องใช้สัญจรในช่วงเทศกาลปีใหม่ ที่จะถึงนี้นะครับ ก็ แคบนะในแคบในระยะประมาณกิโล2กิโลประมาณ2กิโลน่าจะได้นะครับ พอเลยเขต เมืองปะคำไปแล้วก็จะกว้างนะครับก็จะกว้างแต่ในตรงนี้ไม่น่าจะขยายช่องจราจรได้แล้วนะครับ แต่อย่างน้อยนะครับคือดีตรงเป็น ถนนคู่ขนานนะครับ4เลนนะครับ4เลนแต่ก็ไม่กว้างเท่าไหร่ แต่ก็ยังดีกว่าเป็นเลนสวนนะครับท่านผู้ชมคนเยอะมากครับวันนี้ วันจันทร์ใช่ไหมวันนี้วันจันทร์นะครับคน มาธกสเยอะมาก ก็เรื่องราวบนถนนใน วันจันทร์ที่ 13 นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ให้ดูเรื่องราว บรรยากาศ การจราจรในเขตอำเภอปะคำนะครับ ช่วงระยะทางสั้น ๆนะครับ โค้งนี้ก็ นะโอ้แรงมากเลย6ล้อครับ6ล้อหรือ10ล้อครับไม่ดูครับ นี่พอเลยเขตพื้นที่ในเขตของอำเภอปะคำมา พอออกมาจะมาฝั่งนางรองก็มีงานเริ่มขยายถนน ทำไมมอเตอร์ไซค์คันนี้โอ้อันตรายนะครับ ตาพายายขี่ชิดซ้ายหน่อย อันตรายมากครับ คุณตาคุณยายขับรถนะครับ ก็ระมัดระวังนะครับ ครับผมนี่เป็น คลิปสั้นๆ เรื่องราวบันทึกเรื่องราวบนถนนในเขตอำเภอปะคำนะครับ ส่วนคลิปต่อจะไป นางรองนะครับรอติดตามครับสำหรับคลิปนี้ครับผมสวัสดีครับ